อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าพี่น้อง อรุณสวัสดิ์ทุกท่านครับผม วันเสาร์ที่ 11 นะครับผม สวัสดีทุกคนเช้าๆ นึ่งข้าวหอมๆ พี่น้อง ตื่นเช้ามากหาแนวอยากแนวกินมาต้อนเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวบ้านเฮา สามติบครับผม เต็มหม้อกอก เพราะว่าเฮียนตาหน่อย คนหลาย นี่ สามติบ ปลาเนียนฉี
อ่อมเนื้อ
อ่อมเนื้อครับผม เนื้องัวสดๆ ซื้อนำรถตลาดเอา
เนื้อเศษ
เนื้อเศษมัน อ่อมแซ่บเด้พี่น้อง กะตำพริกแห้งตะไคร้
หัวหอม
หัวหอม นี่
ข้างไฟ
อ่ะ ข้างไฟ มาเบิ่งผักเรา กะมีผัก เขาเอิ้นใบชะพลูเนาะ หรือผักอีเลิศบ้านเฮา ต้นหอม ต้นหอม
ต้นหอม ใบโหระพา
ใบโหระพาพร้อม มีผักหยังก็เก็บเอาในสวนเจ้าของนี่แหละ สวนหลังบ้าน ล้างไปก่อน เอามีผักหยังใด ใส่ไปก่อน ผู้ใดมักผักชีลาวก็ใส่ผักชีลาวไปนำ มีผักหยังอยู่ในสวนเก็บใส่มันโลดพี่น้อง อ่อม
แต่ใบบักพริกยังใส่ได้
แม่น ยอดบักพริกนี่ อุ้ย สุดยอด ยอดบักพริก บรรยากาศตอนเช้าๆ เขาเจ้าตัดใบข้าวแล้วพี่น้อง เบิ่งใบม่อนเฮียนตาหน่อยติล่ะ เป็นตาใส่ต้มไก่แซ่บบ่พี่น้อง ว่าน่ะ ยอดอ่อนๆ เนี่ย สูงเหยียบซ้ำหลังคาล่ะ ยอดม่อนสดต้มใส่ไก่นี่ โอ้ย สุดยอด ตัดลง ตัดลงแล้วมันแตกใหม่ไหมพี่น้อง เนี่ย ใส่ต้มไก่นี่สุดยอดเลยล่ะ ใบม่อน ใบม่อน พู้นน่ะ ทุ่งนา อันนี้เขาเจ้าเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวาน โอ้ย บ่แม่น ตัดใบข้าว ให้หญ้ามันตาย ให้หญ้า ให้ข้าวขึ้นมันเนี่ย ล้างผักก่อน ปาดกลิ่นหอมนะ นี่ แล้วก็ตำเครื่องแค่นี้ละ <coughs> พริกแห้ง ตะไคร้ หยอดน้ำลงไปน้ำเนี่ย พอเอาเจาะพี่น้องเดี๋ยวจังเฮาจังเติมน้ำถ้าน้ำบ่พอพอได้จำ ขัวเนื้อสุกก่อน ตำพริกแห้งตะไคร้
ตำพริกแห้งตะไคร้
หอม
มีหอมแดงกับหอมแดง
หอมแดงหอมบัวก็ได้
แม่น ปรุงด้วยน้ำปลาแดก
น้ำปลาร้านี่พี่น้องของแซ่บตรงน้ำปลาร้า
เน้นๆแต่น้ำปลา
มัน
นี่ล่ะ อันอื่นปลานวล
อ่อมมันต้องเน้นน้ำปลาร้าบางคนก็ใส่น้ำปลาบางคนบ่มักปลาร้าเนาะ ผงนัว
ผงนัว
ตามใจชอบครับผม
ตามใจ ใส่บ่มากก็บ่ต้องใส่
เครื่องปรุงส่วนมากมีแค่นี้แหละ
แค่นี้ล่ะน้ำปลาเกลือแค่นั้นล่ะ
รอมันสุก เป็นตาแซ่บเด้ เป็นตาแซ่บเด้อ นัวๆคำเขาจำมัน
รอข้าวเดียว
อาหารอีสานบ้านเฮานี่เฮ็ดง่ายๆ
โคนมัน
หึ
โคน
โอ้ใส่เนี่ยใส่เนี่ย
ใส่แล้วน้ำมันก็มาใส่เด้
โอ้ มันนัวเด้นี่
น้ำโคน
น้ำโพนน้ำขี้เพียมันใส่ลงไปเลยพี่น้อง
ใส่ลงไปเลย
หอมอำลำ
เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดนี่แล้ว
เลือดก็ใส่ลงไปเลย
จะได้ข้นๆ
สิได้เข้มข้น เพิ่มสีสัน
มันสิได้ขมๆจักหน่อย
อูเพียเลย เขาจะว่าอูเพียนะ
แม่น
อีเพียเลยล่ะ หอม
เพียเพิ่นปั้น
หอมหอมหอม
ต้มเอาน้ำโพนมัน
หอมคัก
แม่นน้ำก็บ่ต้องใส่หลาย
หอมขี้เพีย น้ำก็บ่ต้องใส่ผักลงน้ำออกจากผักอีกกว่านี้เว้ย มีหยังอีก อีหยังนี่ป้านวล
หมูอีหยังหมูของน้อง
หมูเด้งบ่
บ่แม่น หมูอีหยังมันบุ
หมูหยังวะ ส้มปลาบ่
บ่ว่าหมูมาทอดหมูกระเทียม หมูกระเทียมแผ่นว่าซั่น
คือมีวุ้นเส้น คือมีวุ้นเส้น
มันเป็นหมูกระเทียมแผ่นเขาเจ้าแหม
ปลาทูปลาทูป้านวลปิ้งยามมื้อคืนนี่เหลือตัวนึง
ยังทอดตัวนึงบ่
จงไว้ให้น้องตัวน้องตัวเอากิน นี่
ค่อยกินดอก
อันนี้บี ปีปิ้งแล้วมั้งเนี่ย หมูอหย่างบุหมู
หมูกระเทียม
คือมีวุ้นเส้นนำ
หมูกระเทียมมาแต่ว่า
กับข้าว กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง เล็บติ๊บทุกติ๊บ สามติ๊บ ผู้ใดอยากก็มาโจ๊กกินข้าวเหนียวนี่ สามติ๊บอิ่มเหมิดเที่ยงครับผม
หอยยังมันสวยพุ่นแล้ว
ฮ้อน
หอยแล้วมื้อแรกก็ยังเหลือ
กินเที่ยงกินเที่ยงกินเช้าเพราะว่า เฮียนตะหน่อยยามมื้อแลงกินข้าวเจ้า ยามตอนเที่ยงก็บ่ค่อยได้กินกันหรอก
แม่น
เพราะว่า ตอนเที่ยงส่วนมากกินไผกินมันกินก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวมันก็แล้ว
ก็แล้ว
ตำบักหอกตำบักหุ่งแหมพี่น้อง
บ่ค่อย ตั้งวง
บ่ค่อยกิน ข้าวเที่ยงพร้อมกัน ส่วนมากสิกินแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
ลุงใดแฮงบ่กินเลยข้าวเที่ยง
ถ้าลุงใดไปเฮ็ดงานแล้วก็แล้วเลยครับผมบ่เข้ามาเลย
บ่เข้ามา กินแต่ยามมื้อเช้า
ชิมเบิ่งบัดนี้
เห็นบ่น้ำมัน
สุกแล้วสุกแล้วอู้ยน้ำเข้มข้นมาก
ข้น พอแล้ว
ขนาดป้านวลบ่ได้ใส่น้ำเลยนี่
อย่าบอกเด้อว่าแก๊สใหญ่เบิด เรียบร้อย เบิดแล้ว บึ้มบัดเดียว ข้าวเดียว เบิดก่อน
ตายห่า แก๊สหมด
<laughs> มีแต่เห็ดกับเห็ด
ตายห่าเลยแก๊สหมด ดังไฟก่อน
ไปข้าวเดียว ประมาณสุกแล้ว
เอ้ยแก๊สหมดพี่น้องฮะเดี๋ยวป้านวลดังไฟค่าเดียว <laughs>
แก๊สเบิดกลางขั้น
เฮ็ดกับข้าวอย่าบ่แล้ว เอ้ยบ่แม่นบ่แล้วเลยล่ะ
บ่แล้ว บ่แล้วเลยล่ะ
แก๊สหมดกลางคัน
เอาผักขึ้นไปไว้ที่นี่
เจ๊งเจ๊ง
มันสุกแล้วยังจะเสียวผักใส่ย่านผักบ่สุก
เจ๊ง เอาดังไฟค่าเดียว
นี่ละเตานี่แล้วยังท่านใจ
ค่าเดียว ใช้ฟืนใช้ไฟไปค่าเดียวครับผม
เน่ๆกวนอีกบ่
เอามาข้างเลย โอ้ป้านวลดังไฟติดเร็วว่ะ
ทันใจปะ กวนแน่นั่นละเตา
ดังฟืนมันก็อาจควนแน่พี่น้อง แต่ว่ามันก็คลาสสิกคือกันเด้ กลิ่นหอมควันฟืน
แม่น แต่พ่อแต่แม่ก็บ่มีแก๊สดอก
แต่ว่ามันทันใจ
ทันใจแก๊ส
ก็คือจังแก๊สนั่นละแก๊สก็ทันใจกันสะดวกสบาย แต่ว่าส่วนมากก็คนรุ่นใหม่เขาก็
มีแต่แก๊ส
สิว่ามันควันมันนั่น ถึงฟืนมันก็หายากเนี่ย ใส่แก๊ส <coughs> ใส่แก๊สสะดวกสบาย ฟืนก็โอ้ชัวสิไปคอนชัวสิไปนั่นชัวสิไปหา
เราสิไปหา ซุมือ
อันนี้มีแต่ย้ายหาเด้ครับผม
ซุมือก็ยังได้อันนั้นอยู่ยังได้ซื้ออยู่ฟืนก็ได้
แมน
ล้อละ200บ่แม่นรถเด้พี่น้องล้อ
ล่อละ200
ล้อหนึ่ง ก็บ่ได้เต็มเด้บัด เพียงคานมันซื่อๆ
ยายเราก็เล่มเอาน้ำหากไม้น้ำอิหยังเขาเจ้า
แม่น
อาศัยว่าดูหา
เราอยู่บ่เป็นดอกยาย บ่ได้เฮ็ดอันหนึงก็เฮ็ดอันหนึง
ยามเขาเจ้าขุดหยังเขาเจ้า มี เศษไม้เศษหยังเขาเจ้ามันเหี่ยนะแล้วก็ไปเก็บ พอได้ใส่นี่ละนาหาฟืนยากก็คือหน้าฝนนี่
หน้าฝน บ่มีหม้องสิหา
ถ้าหน้าแล้งมันหาง่ายอยู่
บ่มีหม้องสิไปแล้ว
ซุมื้อบ่มีแล้วเนาะ
ท่ามก็อยากกันแปลนเบิดล่ะมันหน้าไผหน้ามันแล้วไปเอายาก
นี่มันก็มีควันธรรมดา
แต่คันมันติดแล้วมันทันใจกว่าแก๊ส ตักใส่
พ้นแล้วบ่
แม่น
มา ผักลงพี่น้องพวกน่ะผักปนวล
หลายค่ะ
โอ้ย เหลียวบ่เห็นเลย
เดี๋ยวบ่เห็น
อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ
เสียงโคตรเลย
ถ้าผมมีเตามันตายพี่น้อง
ตาย
แก๊สหมด
กลางขั้นเลย
ปาดสีสันน่ากินมาก รสชาติเป็นวันซิมหรือเปล่า
ซิมแล้ว แซ่บ
กลมกล่อมมันปะ
แม่น หวานเผ็ดๆจักหน่อยนี่ล่ะแต่ป่านนี้ก็บ่เผ็ดอยู่ เอาไปยายเราบ่กินได้เนื้อ
ได้บ่กินเนื้อครับผม
แต่กี้เรากินอยู่
โอ้ยสีสันนะ สุดยอด
เดี๋ยวนี้เราบ่กิน
เดี๋ยวก็นะเอาทัพพี่ออกนะถ่ายรูปไปนะ
งาม นี่แหละควรแน่
โอเคพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
น่ากินมากๆ เลย
เสร็จแล้ว
โอเคครับผม แซ่บ
ๆ
ฮ้อนเด็ดดิ มึงดิล่ะ เป็นไง เป็นไง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตาม ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งแซ่บๆ ไปก่อน สวัสดีครับ